ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว อ่าที่เห็นนี่คือเรือไฟโชว์นะครับเป็นเรือไฟโชว์ บรรยากาศงานไหลเรือไฟวันแรกนะฮะ ประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ วันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเป็นวันแรกจะมีพิธีเปิด เปิดงานที่ศาลากลางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ไหลเรือไฟโชว์นะครับ นี่ครับ กับข้าวของกินหลายขนาดครับ โอ้นี่ครับสารพัดยำ ก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับจะมีจุดคัดกรองโควิดนะฮะ จุดคัดกรองโควิดมีเจลล้างมือนะครับ นี่ครับ นั่นไทยที่เข้าไปกา ต้องล้างมือก่อนนะครับนี่เพิ่นกะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ โอ้ของกินหลายขนาดครับแต่ว่าคนก็เริ่มหลายแล้วครับตอนนี้
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ หอยทอด
หอยทอด
อร่อยกรอบนุ่มโดนใจเราคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำกันสดๆใหม่ๆราคาไม่แพงห่อละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นพร้อมน้ำจิ้มแซ่บเวอร์
โอ้นี่ครับยำรสเด็ดครับสารพัดยำนะครับ
แล้วจะเสียใจอร่อยแน่ๆเพียงห่อละยี่สิบบาทเท่านั้น หอยทอด
นี่จะเป็นด้านในนะครับ ตรงข้าม ไปรษณีย์นะครับ จะเป็นโซนจำหน่ายสินค้า อาหารของกินนะครับ นี่ปลาหมึกครับ
ขายราคากันเองเพียงห่อละ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ หอยทอดเมืองสมุทรอร่อยกรอบนุ่มโดนใจเราคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำกันสดๆใหม่
มาเด้อครับเด้อเป็นไผมีเวลาว่างๆก็ มาหาย่างล้อเล่นครับมาเบิ่งของกิน หาวันปกติก็จะมีเรือไฟโชว์นะครับ จะไหล อันนี้ก็เป็นบรรยากาศถนนริมแม่น้ำโขงนะครับ จะมีของกินของอย่างโอ้หลายขนาดครับ บรรยากาศมื้อแรกครับมื้อนี้ ใครที่มาเที่ยวก็รบกวนสวม หน้ากากอนามัยนะครับมา ตอนนี้เรือไฟใกล้จะจุดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เรือไฟโชว์จะมีทุกวันนะครับมีทุกวัน แต่วันไหลจริงก็คือสามสิบกันยาวันที่หนึ่งและสองตุลาคมนะครับ ประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับของจังหวัดนครพนม ออกพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเพณีไหลเรือไฟครับ เอาละครับจะออกแล้วครับตอนนี้ จะเคลื่อนออกแล้วครับ สำหรับเรือลากก็เป็นเรือของนรขนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว อ่าที่เห็นนี่คือเรือไฟโชว์นะครับเป็นเรือไฟโชว์ เรือลากนะครับก็จะลากไปที่กลางลำแม่น้ำโขงแล้วก็จะปล่อยไหลไปนะฮะ พอไปอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยจะโอ้สวยงามขนาดครับ
ครับผมขณะนี้เรือไฟก็จุดครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับและขณะนี้ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงก็ได้ทำการ ลากเรือไฟของที่ทำการปกครองจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกสู่กลางลำน้ำโขงเพื่อเข้าสู่เลน ไข่พญานาคที่จะมาทางทิศเหนือของท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว
ขอแอดมินลืมครับจะมีปล่อยไข่พญานาคพร้อมครับ
ที่มาจากแดนไกลนะครับ
ออกไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วนะครับ
ขอให้นักท่องเที่ยวทุกคน เตรียมประนมมือเพื่อ ถวายสักการะ เรือไฟเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันออกพรรษา ประจำปีนี้นะครับ
อันนี้เป็นเรือไฟโชว์ ซึ่งจะไหลทุกมื้อนะครับ ตอนนี้ก็เรือลากจากนรขก็ กำลังลากไป
นะโมตัสสะ
กลางแม่น้ำโขงครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต
บรรยากาศริมเขื่อนแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมนะครับ เทศกาลประเพณี ไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ โอ้ คนหลายครับ คนก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วครับ อ่า มื้อแรกคนบ่หลายครับ เขาย่าง สะดวกครับตอนนี้ อ่า ท่านไหนยังไม่มีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมการท่องเที่ยว ออกพรรษานี้นะครับ อย่าลืม มาเที่ยวประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะมีฮอตวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ สี่ ตุลาคม สำหรับวันไหลนะครับ วัน วันไหลประกวดนี่จะ วันที่ สามสิบ กันยาเลยครับ วันที่ หนึ่ง สอง ตุลาคมครับ โอ้ ลมพัดเย็นสบาย บ่แม่นฝนสิตกใช่ไหมเนี่ย ลมเย็นครับ ลมเย็น เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศผู้คนนะครับ ผู้คนที่มา ท่องเที่ยวครับ อ่า ส่วนหลายกับเพื่อนก็มาซื้อกับข้าวครับ แล้วก็มานั่งกินกัน กับหมู่กับพวกเป็นครอบครัวนะครับ เมนู เมนูอีสานบ้านเฮานี่มีเกือบครบทุกอย่างครับ อ่า โดยเฉพาะตำบักหุ่งนี่บ่ต้องห่วงนะครับ ตำบักหุ่งนี่ ย่างไปหม่องใดก็พอครับ